ฮัลโหล โอ้ย ฟังส่ง
สบายดีจ้าป้าลุง ต้มซี้นร่อนพี่น้อง ต้มซี้นร่อน ใส่กับผักกะหล่ำ รวมมิตรนี่นะพี่น้องเอ้ย ต้มซี้นร่อนตัวเหลือ เขากินซี้นดาดแหละพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง นัวแล้วกะนุ่มๆ นุ่มซี้นร่อน แซ่บพี่น้อง กินนำกันเด้อจ้าป้าลุง เมื่อวานนี้กะแม่น้อยกับน้องทองกะโทรไป น้องทองโทรไปถามแม่ซอน แม่ซอนเว้าว่าน้องข่อยหากินข้าวสุกดิบเหลืองเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองเบิดแล้ว อยู่แถวบ้านแล้ว น้องทองกะฮอดอันนั้น อีกอันเดือนหนึ่ง อีกจักเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย น้องทองกะบ่จักฮอด แล้วกะน้องทองกะสิขึ้นเมือ ขึ้นเมือเบิ่ง น้องสิขึ้นเมือกับแม่น้อยล่ะพี่น้องเอ้ย ขึ้นเมือกับแม่น้อย ขี่ขับรถมากะแพงเติบหั้นนะ 60 70 กะเลยแม่น้อยเพิ่นว่าสินะพาเมือหั้นนะ น้องทองกะอยากเมืออยู่ดอก ขี่รถจักรเมือกะมันกะง่ายหั้นนะพี่น้องเอ้ย ง่ายแบบบ่อันนั้นหั้นนะ ถ้าฝนตกกะทางมันกะบ่ได้เป็นปาดแน่ ทางกะ น้องเพิ่นกะกินข้าวสุกดิบ น้องทองกะอุกใจเด้พี่น้องเอ้ย กินข้าวสุกดิบ น้องทองกะยังสิเมืออยู่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่อยากเมือดอก น้องทองกะยังสิเมืออยู่ เพราะว่าเป็นห่วงน้อง เพราะว่าเป็นห่วงน้อง อันเพิ่นกะกินข้าวสุกดิบหั้นนะ น้องกะอุกใจ ເມືອກະຂີ່ລົດຈັກເມືອກັບແມ່ນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ຂີ່ລົດຈັກເມືອ ເພາະວ່າມັນເປັນໄປປ່າແດ່ຫັ້ນນະ. ນາງທອງກະອຸກ ອັນຍັງຄິດນຳນ້ອງນຳແມ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຈັກຈະໄດ້ ນາງທອງກະຄິດນຳນ້ອງອັນພູດໜຶ່ງ ຄິດນຳແມ່ກະພູດໜຶ່ງຫັ້ນນະ. ກະອີ່ຕົນນ້ອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າສຸກດິບ ເຫຼືອງໆ ອັນນັ້ນ ຄົນໄທບ້ານເຂົາກໍຢູ່ອັນນັ້ນ ເຂົາເອີ້ນໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ນ້ອງເດີ ອັນນັ້ນ ເພາະວ່ານ້ອງກິນເຂົ້າສຸກດິບແລ້ວ ເຂົາວ່າຊິຕາຍໄດ້ ເຫຼືອງ ເຫຼືອງເຂົ້າ ເຫຼືອງເຂົ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາກະເປັນຫ່ວງຫັ້ນນະ ກິນເຂົ້າສຸກດິບ. ແຊບພີ່ນ້ອງ ຕົ້ມໝີ່. ອ້າຍຢູ່ໄທບ້ານກະແບບເພິ່ນກະແບບບໍ່ໄດ້ຢູ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນອັນນະ ໄດ້ອັນກິນຢາມາແລ້ວກະໄປແບບບໍ່ໄດ້ເບິ່ງນ້ອງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ອ້າຍກະບໍ່ ອ້າຍອັນຈັ່ງໃດດອກພີ່ນ້ອງ ອ້າຍແບບພໍ່ຫາມີສອງຄົນຫັ້ນນະ ສອງຄົນນະ ເພິ່ນ ພໍ່ອີກຜູ້ໜຶ່ງ ສອງຄົນໂຕຢູ່ ຜູ້ໜຶ່ງນະ ເອົາເມຍຢູ່ບ້ານກ້ວຍຫີນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ຜູ້ໜຶ່ງເຂົາຢູ່ເຮືອນ ຢູ່ເຮືອນກະພໍນ້ອງທອງຢູ່ ອ້າຍກະເອົາເຂົ້າໃຫ້ຢູ່ ແຕ່ພໍນ້ອງທອງມາກະແບບບໍ່ມີໃຜເອົາໃຫ້ຫັ້ນນະ ມີແຕ່ແມ່ພໍ່ກະໜຶ້ງກັບເຂົ້າສຸກດິບ.
ຄິດນຳກໍຍັງອຸກຢູ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ສະບາຍดีจ้า ป้าลุงสุผู้สุคน มื้อนี้น้องนัดกะ โอ้ย ลืมเอาบ่วง ไข้กะไคแน่แล้ว ต้มหมี่กินพี่น้อง ต้มร่อนกิน ซดฮ้อนๆ เส้นร่อน กินกับทอง ทองยังไปเอานะ ให้พ่อหวันอยู่ อยู่ในกล่องพ่อหวัน ใส่หมูด้วย ร่อนสีเขียวนี่แซ่บๆ เลย ซดน้ำฮ้อนๆ มันจั่งเซาเป็นไข้เนาะ จั่งมีแฮง น้องนัดเซา แม่เฒ่าเป็นต่อบัดนี้ โอเค กินนำกันเด้อจ้า มื้อคืนนี้กินหมูกระทะ มันคือสุกี้ ฝนกะตกริน หากะเซา เหื่อแตกละ น้องนัดเหื่อหลาย แม่เฒ่าเพิ่นเจ็บหัว วิดฮาดขึ้นไปแหละ เพิ่นไปนอนพักผ่อน
ทองไปใส่
ถ่ายคลิปให้อีพ่อก่อน เป็นมือกล้องให้อีพ่อ เป็นมือกล้องให้อีพ่อ ต้มอันนี้
น้ำแข็งหั่น
ร่อน
ยายเหลืออยู่บนนะ บนโลก บ่มีน้ำก้อน
มาเด้อ เป็นไข้หากะเซา แซ่บ เหื่อแตกเหื่อแตกพร้อม
แล้วมันทันกันเนาะ
อือฮึ เหื่อ
สิพอดีเลย
ขึ้นมาแม่
เอาโลด